โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยอ้อนน่ารัก
อันนี้เป็นชนเผ่าอะไรสักอย่าง
What the fuck was that? จุ๊บเสียเลย Hey yo, what's up man? ขอต้อนรับมาสู่ช่อง HI-END นะจ๊ะน้องๆ เอยโย อามอามโยโยโย โคตรวัยรุ่นโว้ วันนี้นะครับผมเราจะมาใช้ชีวิตกับลูกเสือนะครับผมหนึ่งวันครับผม Let's go! อู้อู้อู้ก่อนอู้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 โยกซ้ายโยกขวาเดินเซก้มต่ำก้มต่ำทำไมผมยาวจังเลยทำไมไม่ตัดผมคะคนสวยสวัสดีน้องเบลเล่ด้วยนะครับน้องเบลเล่จากช่องเบลเล่จังเกิลนะครับผมวันนี้เราจะมาหาเสือนะไม่หาหนูหรอกจุ๊บ
สวัสดี เป็นเลจังเกิลค่ะ
งู จุ๊บ จำชื่อพี่อู๋ได้ไหมเรียกชื่อพี่อู๋ก่อน
เลยโอ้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 
ไม่สนใจกี่เดือนแล้วน้องเบลเล่
จะหกนะคะจะหกแล้วค่ะ
อ๋อจะหกเดือนแล้วนะครับผมค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวช่องวันซาต้นอ้อยนะครับจะมาเลี้ยงน้องลิซ่านะครับผมวันนี้นะ เจ๊อีอีหยังชะนี
เอ้ยดูเขินละเนี่ย
น่ารักไหม
น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
<laughs>
เหมือนเด็กเลยอ่ะหนูอยากเอากลับบ้านด้วย
ได้ได้เอาไปเลยพี่ให้
เลี้ยงลูกหนึ่งวัน
ไปครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปหาน้องเสือกันน้องเสือกี่ตัววันนี้ที่พี่จะเลี้ยงเสือสีอะไรครับวันนี้
สองตัวค่ะ สีขาวล้วนกับสีธรรมดาค่ะ สีส้ม
อ๋อ โอเคไปครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาน้องเสือกันดีกว่าเดินไปทางไหนเอ่ย
อ่ะไปทางไหน
อุ้ยนี่ไง นี่ไงถึงแล้ว
อ้าวเฮ้ยตัว
ว้าวทุกคน
เฮ้ยตัวใหญ่
ฮาน่ากับฮาวาย
ตัวนี้ฮาวาย
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ฮาวายตัวนี้ฮาน่า
ฮาน่า
โอ้อยากกอดน้องโอ้กอดน้องทำกิ้งลิงกับเสือเลยฮาวายลูก
ฮาน่า
อ๋อฮาน่า ฮาจัง ฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับผมสมาชิกของฟาร์มน้องเบลเล่นะครับเพื่อนๆน้องน้องฮาน่าเสือสีขาวแล้วก็น้องฮาวายเสือสีส้มนะครับเพื่อนๆครับผมฮาวายครับไม่แดกกูนะ ฮาวายไม่ตะปบนะลูกนี่ครับเพื่อนๆฮาวายโอ้ไม่ไม่ไม่ครับครับว้ามจะแดกแล้วโอ้ไม่พอใจว้ากัดแล้วอ่ะ
เนี่ยค่ะเวลาอุ้มใช่ไหมคะพี่อู๋ อุ้มถ้ามันดิ้นมากๆพี่อู๋ก็แกว่ง
ฮะ
เหมือนแม่ค่ะ
มันเป็นเล่ซาดิสจัง
เวลาแม่เขานั่นลูกเขาก็คาบอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือวิธีการแกว่งให้เวลาเขาดื้อเหรอจับหลังคอจับที่หน้าอกแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาแล้วเขาจะนิ่ง
ใช่ใช่ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะนิ่ง ใช่ใช่เนี่ยค่ะ
ดี ฮาวายมาลูกมา โอ้นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว โอ้ยปัดไปจังว้าว ตัวละจักบาทครับฮาวายเป็นเสือพันธุ์อะไรครับน้องแลมโบ
เสือเบงกอลครับ
เสือพันธุ์เบงกอลดูลายไหมครับ
ถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่
เหรอถ้าเกิดเข้าใจก็ไม่แต่คนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจ
อยู่ที่นิสัยมากกว่าครับ
<laughs> อายุกี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนครับ
อายุสองเดือนฮาน่าทำไมหัวแตกอ่ะ
ขูดกับกรงครับ
ก็แบบอยากออกกรงแล้วก็หัวไปกระแทกกรงอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นครับ
เหรอเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเดินเล่นกันก่อนนะครับผมสร้างความคุ้นเคยก่อนนะครับวันนี้นะครับแต่แต่ตอนนี้อายุแค่นี้ยังไม่กัดใช่ไหมครับยังกัดก็ไม่เจ็บใช่ไหมครับอ๋อเจ็บอยู่ใช่ไหมโอเคกัดมากัดกลับเด้อปักทิศโอ้ลูกเอ้ยหลากหลากหลากก็อยู่กังฟูดีกว่าเขาบอกว่าวิธีการทำให้เสือเดินตามจะทำอย่างนี้ขาเนี่ยจะต้องลากให้มันเป็นเสียงนะครับเพื่อนๆนะแล้วให้โฟกัสโฟกัสแล้วก่อนดูนี่ดูนี่ เป็นไงฮะไม่เดินตามเลยเป็นไงฮะผมบอกแล้ว มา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 กินขาพ่อแม่สักดอกอ้าเฮ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมเขาเดินตามมาครับเพื่อนๆมันคือการกระตุ้นระบบประสาทสิ่งเราครับผมให้เขาเดินตามผมนะ
เออ
กว่าจะถึงทุกคนพื้นรองเท้าสอด
เออ
What is this สอด
มาเร็วเร็วมาไว้มา
กลัว เฮ้ยน้องกลัวน้องกลัว
เสือก็เสือดิวะก็มาดิครับก็อยากเจอครับโอ้ล้อเล่นล้อเล่นรัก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 
น้องบอกรอกูโตก่อนนะ
<laughs> คือด้วยความเขาเป็นเสือเขาก็คือแมวยักษ์ใช่ไหมล่ะในการ control มันไม่เหมือนกับน้องหมาเนาะมันก็คงจะแบบเรียกมาแบบจิ๊บๆไม่ได้แล้วเขายังเด็กอยู่ด้วยคือถ้าเขาโตแล้วอย่างเงี้ยเราเอาแขนไปล่อเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะมาง่ายมากินกูสิมากินกูสิดูน้องแลมโบนะครับที่กำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ที่ทำปากพีพีพีอะไร
อืม
เป็นเสียงเลียนแบบเสือครับ
เนี่ยคืออะไร
เวลาแม่หรือว่ามันคุยสื่อสารเองก็จะเป็นเสียงแบบเนี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยเพื่อนๆ แลมโบอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดก็ได้ แล้วเขาจะมีปฏิกิริยา react กลับมาเหรอเบลเล่
เนี่ยลองฟังลองฟังเลยค่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้น่ารัก ผูกไปแล้ว มามาวิ่งมาเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อันนี้เป็นชนเผ่าอะไรสักอย่าง
เป็นแม่เสือ
โอ้ยโอ้ยหนีหนีหนี
เอ้าตกใจ
ไป
ตบมือเหรอตบมืออ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
กลัว
ลำบอลำบอไปจับฮาวาย
น้องกลัวเลยน้อง
เดี๋ยวเขาตกใจรถไฟหรือว่าตกใจอ๋อเขาตกใจรถไฟ
อ๋อ
ไม่ได้ตกใจโอ้โอ้น่ารักจังเลยอาบน้ำยังลูกโอ้ดูแผลสิ ไหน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 มาลองหน่อยคุณแม่กล่อมคุณแม่กล่อมก่อนเออค่ะคุณแม่กล่อม
นะ
ไปข้างหน้า
อ๋อต้องแกว่งแกว่งด้วย
ตามธรรมชาติแม่เขาก็จะคาบลูกอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อน่ารักแล้วก็นิ่งๆนะนิ่งยังนิ่งยัง
นิ่งแล้ว
ยังไม่ได้อ๋ออยากเล่นกับเพื่อนอยากเล่นกับเพื่อนคร
โอ้มีคนอัยากเล่นด้วย
บครับลูกโอ้ดูซิดูซิดูน้องซิโอ้โหตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวเมียทั้งคู่ค่ะ
ตัวเมียทั้งคู่เลยปกติฮาน่ากับฮาวายนี่กินอะไรครับ
ปกติก็จะกินนมเป็นหลักค่ะแล้วก็เดี๋ยวโตอีกนิดนึงก็จะเริ่มผสมนมกับเนื้อค่ะแล้วก็ต้องมีไข่แดงด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อยังกินนม อ๋อก็ตอนแรกก็แบบสัตว์ทุกชนิดแบบชอบกินนมเนาะ
อืม
แต่ผมโตมาแล้วก็ยังชอบกินนมอยู่ชอบกินนมอยู่ว้าทะลึ่งพี่ก๊อตบอกแล้วสคริปต์นี้มันไม่ work แล้วมาคุยต่อหน้าเบลเล่อย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้นั่นแหละไม่ต้องเลย เออ
นิสัยไม่ดีเลยใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้อันนี้เงียบเลยเนี่ยนิ่งเลย
แล้วอย่างนี้อาบน้ำอาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาบทุกวันค่ะ
ไม่ป่วยเหรอ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดลูกหมาไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะป่วยนะถ้าเกิดแบบหมาเด็กอยู่แต่ว่าถ้าเกิดพอเป็นเสือมันแข็งแรงอะเนาะ
เราไม่ได้อาบตอนเย็น ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเล็กๆหน่อยเราก็ไม่ได้อาบทุกวันค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดแบบว่าเขาโตสักกี่เดือนครับเราถึงจะแบบไม่สามารถที่จะ control เขาได้แรงเยอะ
มันขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยอะค่ะ
แล้วแต่นิสัยของมัน
ใช่
มีแบบนิสัยบางตัวก็แบบไม่ก้าวร้าวก็จะแบบอยู่ได้นาน
ใช่ แบบเข้าไปเล่นได้ด้วยเลย
น่ะนั่นไง
อ๋อ
ปกติลำโมนี่จะแบบเป็นคนที่แบบคอยดูแลเสือใหญ่หน่อย
อ๋อแล้วมันไม่กัดแลมโบเหรอ
แต่ก็ต้องดูขนาดตัวด้วย <chuckles> ถ้าใหญ่เกินไปก็
อ๋อ
จังหวะที่เข้าไปหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวังนิด
ไม่ไหว
โอ้เนี่ยครับผมทายาทของน้องเสือ
อืม
อาจจะมีคนถามมาว่าทำไมถึงอ่าเอาเสือมาเลี้ยงตอนเด็กไม่ไม่ให้อยู่กับแม่เขาอันนี้อันนี้รู้มาคุยกับน้องเบลเล่มาคือแม่เสือบางตัวเลี้ยงลูกไม่เป็น
ใช่อันนี้สองตัวนี้
นะครับผมก็แบบจะตบตีเบิร์ดกะโหลก <laughs> รุนแรง
สองตัวนี้แม่เขาไม่เลี้ยงแล้วก็แบบมีกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสองตัวนี้แม่เขาไม่เลี้ยงแล้วก็มีกลิ่นกลิ่น
มีกิน
อ๋อมีกลิ่นลูกด้วยเหรอ
กินลูก
ใช่ที่เคยคุยกันไป
เค ทำเมนูอะไรยังไงบ้างตอนนั้น
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ โอเคปะงั้นเดี๋ยววันนี้ยังไงก็อาบน้ำใช่ไหมครับผมเรามาเดินเล่นเดี๋ยวเราปล่อยให้น้องเดินเล่นสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเราไปหาแบบป้อนนมน้องแล้วก็อาบน้ำน้องเนาะ
ได้
ใส่ชุดไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีชุดใช่ไหมจริงๆแล้วมันใส่ชุดน้องหมาได้แต่ว่าเขาคงแบบอยู่หนาวได้นะเนาะในภูมิอากาศเขาปกติอยู่อุณหภูมิเท่าไหร่รู้ไหมครับ
จริงๆถ้าเกิดแบบอยู่เมืองไทยเขาก็ปรับตัวได้อะค่ะอย่างถ้าเกิดสมมติว่าแบบในเขตหนาวเขาจะเป็นเสือไซบีเรียนที่แบบขนหนากว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคป่ะครับทุกคนนะ
อันนี้ไม่ใช่
มาจากตาโอ๋พี่โอไม่ได้รัก
โอเคโอเค
มาครับเพื่อนๆนะเราจะอาบฮาวายกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะโอ้ยผม professional มากเลยอ่ะเหมือนอาบน้ำหมาเลยอ่ะวิ่งนิ่งมากเลยนะครับเพื่อนๆนะเขาคือแบบว่าไม่กระดุ้งกระดิ้งเลยอ่ะปกติเขาดิ้นไม่ใช่เหรอครับเบลเล่
ใช่
อ๋ออันนี้คงคงแบบว่าไปวิ่งเล่นจนเหนื่อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะมาล้างจิ๋มหนูต้องล้างจิ๋มก่อนนะไหนจิ๋มเสียโอ้ยได้จับจิ๋มเสียด้วยนะทุกคนสระผมทูชาบู
เหนื่อยเหนื่อย
เช็ดขี้ใครเจนระบำ ระบำกูที่กูเป็นเสือนะเกรงใจกูด้วยนะบอก แต่ว่าอาบน้ำง่ายกว่ากังฟูที่บ้านเยอะเลยครับน้องๆเลยกังฟูขนมันเยอะแล้วพอผมจับบริเวณนะแบบผมรู้สึกว่าเขามีความคล้ายแมวเวลาจับเหมือนจับแมวไทยเลยอะ
อืม
อ่ะล้างด้านหน้าหน่อยลูกไปอึ๊บอ่าลงถังเลยว่ายน้ำสิทุกคนมาดูลวดลายเขาใกล้ๆครับผมอันนี้จะเป็นลวดลายพื้นฐานเขาเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วมีกี่สีครับถามแลมโบ
เอ่อมีทั้งหมดสี่สีครับ สีธรรมดา สีขาวล้วน แล้วก็สีขาวดำ แล้วก็สีทอง
อันนี้สีอะไรครับเนี่ยเรียกว่าอะไรฮะ
จะเป็นแบบ อันนี้สีธรรมดาค่ะ
อันนี้สีธรรมดา
อ๋อสีทองอยู่ด้านหลังนะโอ้อันนั้นก็เบงกอลใช่ไหมครับไปแล้วอ้อยโดนกินได้เหรอนั่นน่ะ
ค่ะ
โดนกินได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นสีดวงตาแต่ละสีแบบผิวสีขนเขาอะแล้วดวงตาเขาจะแบบมีหลายสีไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีโอกาสเป็นได้หลายสี
มีโอกาสได้หลายสีตาสีอะไรครับแบบนี้
ธรรมดาแต่เหมือนมีฟ้านิดหน่อยครับฟ้าเลยครับ
แล้วมาดูดวงตาฮาน่าดวงตาฮาน่านี่จะเป็นสีฟ้าเลยเป็นไรลูกหาอย่างกินแต่แล้วมันจะกัดขาอีกแล้ว เนี่ยมีตอบสนองจริงด้วยวิธีการดูเล็บยังไงครับน้องแลมโบ
กดตรงนี้ครับ
อือหื
โอ้ยเหมือนแมวเลย
อเอากดเหมือนแมวเหรอแมวก็อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับอันนี้จะออกแล้วอ่ะลูกไปอะต่อยอยอะต่อยอย
ไปไง
อะต่อยอย
พุงใหญ่ใหญ่
อะต่อยอยอะต่อยอยไปลูกไปเดี๋ยวก็จะเช็ดเขานะครับผมเหมือนอาบน้ำลูกหมาเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเป่าขนด้วยระบบไฟฟ้าเทอร์โบไอ้เครื่องนั้นเทาๆนะครับผมคล้ายๆกับเป่ากังฟูเลยนะฮะต้องเป่าให้แห้งเดี๋ยวเขาจะไม่สบายเขาเด็กอยู่นะครับผมอ่ะคิวต่อไป
เป็นการอาบน้ำเสือของทิดอ่อยเทือแหลกพี่น้อง เอ้ย หลอดบ่เนาะหลอดบ่เนาะ
<laughs> เราเรียนมาพร้อมกันนะคนนี้ติดผมเองติดมีครูเขากินน้ำเขากินน้ำเออ
โอ้
เออล้างตัวก่อนนะล้างตัวก่อนเออจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนอาบน้ำนิ่งๆนิ่งๆเออนิ่งๆผมรู้สึกว่าแบบว่าสีขาวมันสวยอะสีขาวมันมีเสน่ห์มันเหมือนแบบว่าแบบเสือเสือหิมะเลยอะแล้วก็แบบตาสีฟ้าครับทุกคนมันเท่ว่ะ
โอ้ โอ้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  ได้เวลาอาบน้ำอาบน้ำล้างตัวฟอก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 ฟองสบู่ไว้ทั่ว
<laughs> ตอนเด็กๆเหรอ
โอเค
มันสะอาดแล้วเหรออาบอยู่ด้านเดียวบอกโอเคยังไม่โอเคเลยอ้อยอีกด้านหนึ่งยังไม่อาบเลยเอ้ยยังโดนหน้าน้องอะ <laughs> มันจะฆ่าเสือแล้วใครก็ได้อาบน้ำให้น้องหน่อยเออน้องสบายแล้วบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วอ่ะเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงโอ้เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาเอออุ้ยพุงมันใหญ่ทุกตัวจริงๆเลยปกติเสือจะกลัวน้ำไหมน้องแลมโบ
ไม่ครับเสือชอบเล่นน้ำครับ
อ๋อเสือชอบเล่นน้ำแต่สิงโตกลัวน้ำอ๋อเพิ่งรู้ว่าสิงโตกลัวน้ำดูลูกกินน้ำสิโอ้ยอย่าไปกินเนื้อพ่อเขาเด้อลูกเด้อหัวนี้ต้องทายาไหมครับอย่างเงี้ย
ครับ ช้าครับ
อืมทายาทุกวันเนาะดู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 ทุกคนพอผมลูบหัวนะครับผมอย่างกับแมวน้ำอุ่งๆครับเพื่อนๆเนอะ อุ้งอุ้งไงอุ้งอุ้งเป็นแมวน้ำมาเยยนี่ไปเป่าขนไปลูกป่ะ อืม อันนี้เป็นเนื้อไก่บดนะครับเพื่อนๆนะโอ้เดี๋ยวเขาจะให้เติมมาประมาณตรงนี้แล้วก็ผสมนมคลุกเคล้าให้เข้ากันอ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ผสมนมถึงไข่ครับ
ขวดหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็เขย่า
โอเค มา
แล้วก็อันนี้คือนมเสือเอาไว้ให้กับลูกเสือนะครับเพื่อนๆนะโอ้ประมาณนี้เอาเช็คมานี่
มาจากตัง One two three go
ไป เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นนมผสมเนื้อโอ้ดูดิครับมันจะมีความเข้มข้นนะอ่ะป้อนกินนมครับกินนมกินนมโอ้ยเห็นนมไหมครับเห็นนมไหมครับอันนี้คือ
ป้อนอะไร
อุ้ยเขาออกเล็บนะคะเวลาเขากิน
พุ่งไปหาอะไร โอ้
เอา
โอ
นอนนอนล้งละโมนอนลงให้นอนลง
นอนลงนอนลง
พาไปกับขา
แป๊บเดียวหมดเลยทุกคน
โอ้
โอ้โห
อากินนม
น้องหิวมากเลย
ทำไมทำไมน้องตัวนี้ดูเรียบร้อยจังเลยเรียบร้อยแล้ว
จับ แต่แต่ต้องจับให้มันมั่นคงอะค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่ะหนูทำไมกินเยอะเลยหนูกำลังโตนะหนูก็เลยกินเยอะเลยว้ายอย่าไปอย่างหนูหนูกินคนผสมแม่มเลย อันนี้ขวดที่สองนะครับผมเช้าสองขวดเย็นสองขวดนะครับเพื่อนๆแล้วแบบแบบมึงอย่ามายุ่งกับกูอันนี้ของกูกินลูกกินกินกินจะหมดแล้วเพื่อนจะหมดแล้วเก่งจังเลยแล้วก็จะโตไวๆเอออันนี้ใกล้เสร็จแล้วครับจุ๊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 บงะ
ใช่เสริมอีกค่ะ
งะ
น่ารักเอากลับบ้านนะกลับ
จุ๊บเสือ โอ้มีกรงเล็บมากอดด้วยเหรอ ร้องเหมียวเหมียวเหรอ ลูกเสร็จแล้วลูกเก่งมากค่ะโอเคครับเพื่อนๆนะให้น้องเขาไปเดินย่อยก่อนไหมครับ
วางวางวาง
โอ้เรื่องคิดอีกนี่แบบอารมณ์ไม่ดีเลย
ใช่แน่นท้องอย่าเพิ่งไปจับเขาอะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดสมมุติเราเอาน้องเสือเนี่ยเข้าไปรวมกันนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ย่อยก่อนค่ะย่อยก่อน ไม่ได้ค่ะคนละไซส์เลยค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับเขาจะผูกพันธไมตรีในการรวมร่างกันใช่ไหมฮะ แดกกัน <laughs> แล้วอย่างนี้แบบน้องลิซ่านี่เข้าใกล้กับน้องฮาวายฮาน่าได้ไหมเขางับเล่นไหม
ต้องดูจังหวะค่ะกลัวว่าลิซ่าจะกลัวมากกว่า
เออ อ๋อ อ่ะหนูล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำต่อนะคะเดี๋ยวพี่ทิศอ้อยเขาอาบให้นะ
ไปไหม
ไปไหม
ไป
ไม่ไปค่ะ
มาเยอะ
บัวบ่ไป
โอ้หันหน้าหนีเลยอ่ะ
เราไปดูในช่องวันซับนะครับเดี๋ยวน้องต้นอ้อยจะถ่ายคลิปนะครับกับน้องลิซ่านะฮะแบบพานไปอาบน้ำแล้วก็ป้อนนมใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้กินอะไรได้บ้างกิน
ได้เดี๋ยวอาบ กินนมกินกล้วยองุ่นน้ำสตรอเบอรี่ปั่นชอบมากแล้วก็มีเจแหละค่ะ
อืมน่ารักมาก น้องฮาน่าฮาวายถ้าเกิดคนอยากมาหาเริ่มหาได้แบบอีกกี่เดือน
เนี่ยค่ะมาได้เลยค่ะตอนนี้ก็ประจำอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
เอ้า เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ใครที่แบบอยากมาเจอน้องฮาน่าฮาวายนะครับผมก็มาที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการได้นะครับเพื่อนๆนะผมเนี่ยจะมาที่นี่บ่อยๆหน่อยเพราะว่าแบบที่นี่แบบมีหลากหลายชนิดให้เราแบบได้เห็นมากอยากจะมาดูให้ดูแบบสัตว์ฟักออกจากไข่บ้างอะไรเงี้ยแบบคลอดไข่ออกมาบ้างเนอะใช่
ใช่ก็เดี๋ยว เต่าชูคาต้า
ใช่ตุ๊กตาจระเข้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีนึงโอเคครับเพื่อนๆครับผมวันนี้เราก็มาเลี้ยงลูกเสือนะครับผมหนึ่งวันพาไปเดินเล่นอาบน้ำกินข้าวนะครับผมเดี๋ยวให้น้องแบบเดินย่อยเลยเดี๋ยวน้องต้องเข้าแล้วเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะครับผมก็แบบว่าอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวน้องจะจะไม่สบายตัวนะครับผมฝากช่องน้องเบลเล่หน่อยนะครับเพื่อนๆนะ
ฝากช่องด้วยเบลเล่ด้วยนะคะเบลเล่ Jungle ค่ะ B E N T L E Y apostrophe S แล้วก็
ใช่
Jungle ค่ะ
ใช่น้องเบลลี่
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวกดให้นะคะก็มีน้องลิซ่านะครับอยู่ในช่องแล้วน่ารักน่ารักขวัญใจ
ใช่แล้วก็มีเสือมีเต่ามีสัตว์หลายชนิดค่ะ
ใช่ แล้วก็ช่องวันซับด้วยจากทิศอ้อยนะครับผม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวกดติดตามแฟนเพจอู๋จุนHI-END ด้วยนะครับเพื่อนๆนะแล้วติดตามกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเราเจอกันอ่ะไปดูด้วยลงคลิปวันเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งอยู่ที่ช่องวันซับจะเป็นเลี้ยงน้องลิซ่านะครับเพื่อนๆนะโอเคครับผมถ้าเกิดชอบน้องฮาน่ากับฮาวายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กำลังใจคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะโอ้ยโอ้ย
อ้อนจังเลยบ๊ายบาย
อันนี้ง่วงนอนแล้วโอ้กินอิ่มแล้วง่วงแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายครับ ง้าว
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ